มีใครเคยได้ยินเรื่องราวของดาวิดและโกลิอัธบ้างไหมคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ทรงพลังที่สุดในพระคัมภีร์ไบเบิลเลย ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อความกล้าหาญและก็การพึ่งพาพระเจ้าอย่างแท้จริง อ้างอิงจาก 1 ซามูเอลบทที่ 17 ชาวอิสราเอลและชาวฟิลิสเตีย ซึ่งเป็นศัตรูเก่าแก่ของอิสราเอลกำลังทำสงครามกัน แต่แทนที่เขาจะรบกันตรงๆ ทั้งสองฝ่ายตั้งค่ายอยู่บนภูเขาคนละฝั่งและมีหุบเขาคั่นอยู่ตรงกลาง ฝ่ายฟิลิสเตียมีโกลิอัธเป็นนักรบร่างยักษ์สูงเกือบ 3 เมตร ใส่ชุดเกราะและก็มีอาวุธที่น่ากลัว ในทุกๆวันโกลิอัธเนี่ยจะออกมาเยาะเย้ยกองทัพของพระเจ้า และท้าทายให้ส่งนักรบมาสู้กับเขาตัวต่อตัว เขาทำอย่างนี้ติดต่อกันอยู่ 40 วัน ทหารอิสราเอลรวมถึงกษัตริย์ซาอูลต่างก็หวาดกลัวและไม่มีใครกล้าต่อสู้กับเขา ดาวิดเป็นเพียงเด็กหนุ่มเลี้ยงแกะที่พี่ชายทั้งสามเป็นทหารอยู่ในกองทัพอิสราเอล วันหนึ่งพ่อเขาให้เขานำอาหารไปให้พี่ชายในกองทัพ และดาวิดก็ดันไปได้ยินคำท้าทายของโกลิอัธแต่เขาไม่ได้รู้สึกกลัวและถามว่าใครกันที่กล้ามาดูหมิ่นพระเจ้าของอิสราเอล ดาวิดจึงอาสาที่จะออกไปสู้กับโกลิอัธแม้กษัตริย์ซาอูลจะไม่เชื่อว่าเขาทำได้ ดาวิดก็เลยได้เล่าว่าเขาเนี่ยเคยต่อสู้กับสิงโตและหมีเพื่อที่จะปกป้องแกะของพ่อ และพระเจ้าก็ได้ทรงช่วยเขาไว้ เขาพูดว่า พระเจ้าที่ช่วยข้าพเจ้าจากสิงโตและหมี จะช่วยข้าพเจ้าจากมือของชาวฟิลิสเตียคนนี้ด้วย ซาอูลพยายามที่จะให้เขาเนี่ยใส่เสื้อเกราะออกไปรบกับโกลิอัธแต่ดาวิดบอกว่าเขาไม่ถนัดจึงเลือกใช้แค่หนังสติ๊กและหิน5ก้อนเป็นอาวุธแทน เมื่อไปถึงสนามรบโกลิอัธเห็นดาวิดก็ได้หัวเราะเยาะชาวอิสราเอลว่าส่งแค่เด็กหนุ่มมาให้เขา แต่ดาวิดตอบกับโกลิอัธว่าท่านมาหาข้าด้วยดาบหอกและหอกยาว แต่ข้ามาหาท่านในพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพ ดาวิดจึงหยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมาใส่หนังสติ๊กและยิงเข้าไปที่หน้าผากของโกลิอัธโกลิอัธได้ล้มลงทันที ดาวิดจึงรีบวิ่งเข้าไปและใช้ดาบของโกลิอัธตัดหัวของเขาเอง ชาวฟิลิสเตียพอเห็นโกลิอัธตาย ต่างก็พากันวิ่งหนี ชาวอิสราเอลจึงไล่ตามไปและได้รับชัยชนะในที่สุด ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือพระเจ้าทรงใช้คนธรรมดาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ความเชื่อชนะเหนือกำลังทางกายภาพ และข้อสุดท้ายไม่ใช่ขนาดตัวหรืออาวุธที่เป็นตัวกำหนดชัยชนะ แต่เป็นความมั่นใจในพระเจ้าต่างหาก ใครที่ชอบเรื่องราวของดาวิดและโกลิอัธหรือเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์ไบเบิลก็สามารถที่จะคอมเมนต์ กดไลค์และก็กดติดตามช่อง Muay Holy Talk กันได้นะคะ